สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคย Okaruto-Kun ในค่ำคืนนี้ผมก็ขอนำเสนอเรื่องรูปแบบใหม่ ที่ผมจะขอใช้ชื่อซีรีส์นี้ว่า เรื่องนี้น่ากลัวตรงไหน โดยเรื่องเล่าที่ผมจะนำมาเล่าในตอนนี้ หากคุณฟังผ่านๆ คุณอาจไม่รู้ว่ามีอะไรที่น่ากลัว แต่หากคุณหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ในปริศนาเรื่องเล่าเหล่านี้ให้ดีๆ คำตอบเหล่านั้นอาจทำให้คุณขนลุกขึ้นมาทันที โดยกติกาการฟังในซีรีส์นี้ก็ง่ายๆครับ หลังจากที่ผมเล่าเรื่องแต่ละเรื่องจบแล้ว ผมจะให้เวลาทุกคนได้คิดหาคำตอบสักครู่หนึ่งก่อนที่ผมจะเฉลยคำตอบของเรื่องนั้น แนะนำว่าหากใครคิดไม่ทันและยังอยากหาคำตอบอยู่ สามารถกดหยุดคลิปไว้ก่อนได้นะครับ เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว ผมขอเชิญทุกคนมารับฟังหกเรื่องเล่า เรื่องนี้น่ากลัวตรงไหน เรื่องที่หนึ่ง ห้องน้ำ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าห้องน้ำตอนดึกมากๆ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร มันให้ความรู้สึกหลอนๆกับผมยังบอกไม่ถูก ภรรยาผมก็เคยบอกว่าผมน่าไร้สาระมาก คิดมากเกินไป จนเมื่อคืนวาน ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนตีสาม แล้วมาเห็นไฟในห้องน้ำยังเปิดอยู่ ผมลุกขึ้น ค่อยๆไปเปิดประตูห้องน้ำ แล้วเข้าไปสำรวจข้างใน ยอมรับเลยว่าผมกลัวมาก ใจผมครึ่งนึงเผื่อไว้แล้วว่าอาจจะต้องเจอผี หรืออะไรที่น่ากลัวอยู่ในห้องน้ำแน่ๆ แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไร ห้องน้ำว่างเปล่าปกติทุกอย่าง ผมกดปิดไฟ เปิดประตูเดินออกจากห้องน้ำ เช้าวันต่อมา ภรรยาผมมาบอกว่าสงสัยตัวเองคงลืมปิดไฟไว้ เรื่องนี้น่ากลัวตรงไหน เริ่มคิดได้ครับ เฉลยครับ ผู้ชายเปิดประตูเดินเข้ามาในห้องน้ำ แต่ตอนเขาเข้ามาในห้อง เขาไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำ แล้วทำไมตอนเขาจะออกจากห้อง ถึงต้องเปิดประตูอีกรอบ เรื่องที่สอง ตำราเวทมนต์ ผมเจอหนังสือตำราเวทมนต์ดำเล่มหนึ่ง มันเขียนถึงวิธีการร่ายคำสาปใส่คน ในหน้าบทนำของหนังสือเล่มนี้ได้เขียนว่า หากท่านทำตามทุกขั้นตอนอย่างถูกต้องและแม่นยำ คำสาปจะสามารถส่งไปหาคนที่ท่านต้องการร่ายคำสาปใส่ได้ แต่หากท่านทำขั้นตอนเหล่านี้ผิดแม้แต่นิดเดียว คำสาปทั้งหมดจะย้อนเข้าตัวท่านแทน ท่านยังต้องการจะทำพิธีกรรมนี้ต่อหรือไม่ แน่นอนผมต้องการทำพิธีกรรมนี้ ผมมีคนที่ผมเกลียดมากๆ เกลียดอย่างสุดหัวใจ ผมภาวนาให้ศัตรูของผมคนนี้ตายอย่างทรมาน ผมต้องการร่ายคำสาปใส่เขา นั่นคือเหตุผลที่ผมตามหาตำราเวทมนต์เล่มนี้ ผมเลยเริ่มทำตามขั้นตอนที่ตำราเล่มนี้เขียน ขั้นตอนที่หนึ่ง หลับตาและจินตนาการใบหน้าของศัตรูของคุณ ง่ายมากขั้นตอนนี้ผมไม่มีทางจะลืมใบหน้าของคนที่ผมเกลียดได้อยู่แล้ว มาดูขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สอง จินตนาการคำสาปที่คุณต้องการจะร่ายใส่ศัตรูของคุณ จินตนาการว่ามันจะทำอะไรกับเขาคนนั้นบ้าง ผมต้องการให้เขาทรมานอย่างที่ชีวิตนี้เขาไม่เคยได้ประสบมาก่อน ผมต้องการให้เขาทรมานจนเขาอยากจะจบชีวิตตัวเอง โอเค มาถึงขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สาม ลืมตา เรื่องนี้น่ากลัวตรงไหน เริ่มคิดได้ครับ เฉลยครับ ผู้ชายคนนี้อ่านตำราไปด้วยและประกอบพิธีกรรมไปด้วยตลอดเวลา เท่ากับว่าเขาลืมตาก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนที่สามของพิธีกรรม เรื่องที่สาม อุโมงค์ มีเด็กผู้หญิงสามคนที่ได้ยินเรื่องเล่าถึงอุโมงค์แห่งหนึ่งที่มีวิญญาณคนตายสิงสถิตอยู่ พวกเธอจึงตัดสินใจที่จะไปท้าพิสูจน์เรื่องเล่าที่อุโมงค์แห่งนี้ เมื่อพวกเธอมาถึงก็พบว่าภายในอุโมงค์นั้นมืดสนิทมากๆและไร้แสงไฟภายในอุโมงค์ พวกเธอจึงตัดสินใจที่จะจับมือกันและวิ่งลึกเข้าไปในอุโมงค์จนกว่าจะออกไปที่ปลายอุโมงค์อีกด้านหนึ่ง เมื่อพวกเธอสามารถวิ่งฝ่าความมืดออกมาสู่อีกด้านหนึ่งได้ โดยที่สมาชิกทุกคนยังคงปลอดภัยดี พวกเธอต่างก็นั่งพักเหนื่อยและหัวเราะชอบใจ จับมือกันไว้แบบนี้ช่วยได้มากเลยเนอะ เด็กผู้หญิงคนแรกกล่าว ฉันดีใจนะที่ฉันได้อยู่ตรงกลาง เด็กผู้หญิงคนที่สองพูดตาม ฉันก็ด้วย เด็กผู้หญิงคนที่สามกล่าวตาม เรื่องนี้น่ากลัวตรงไหน เริ่มคิดได้ครับ เฉลยครับ เด็กผู้หญิงมากันสามคน เท่ากับว่าหากพวกเธอจับมือกันวิ่ง ควรมีเด็กแค่คนเดียวที่อยู่ตรงกลาง แต่ในประโยคที่คุยกัน เด็กผู้หญิงคนสุดท้ายกลับพูดว่า ฉันก็ด้วย ซึ่งนั่นหมายถึงว่า เธอเองก็รู้สึกว่าเธอก็อยู่ตรงกลางแถวเช่นกัน เรื่องที่สี่ ลิฟต์ ผมอาศัยอยู่ชั้นแปดของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ในทุกวันผมจึงต้องใช้ลิฟต์ในการขึ้นลงอพาร์ตเมนต์ ในคืนหนึ่งหลังเลิกงาน ผมเข้ามาในลิฟต์เพื่อจะกลับเข้าห้องพักผมตามปกติ แต่ตอนนั้นภายในลิฟต์ผมก็ได้ยินเสียงคิชิคิชิคิชิดังอยู่ภายนอกลิฟต์ มันดังก้องไปทั่วมากๆ จนผมรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก เสียงมันเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างกำลังเอาเล็บข่วนรอบๆลิฟต์ แต่พอประตูลิฟต์เปิดออกและผมก้าวออกมาจากลิฟต์ตัวนั้น เสียงนั่นก็เงียบหายไปทันที ผมรีบกลับเข้ามาในห้องพักและเข้านอนทันที แต่คืนนั้นเองตอนเวลาประมาณเที่ยงคืน ผมก็ต้องสะดุ้งตื่นมาเพราะได้ยินเสียงทุ้มต่ำดังก้องเข้ามาภายในห้องของผม เรื่องนี้น่ากลัวตรงไหน เริ่มคิดได้ครับ เฉลยครับ เสียงแปลกๆที่เหมือนเสียงข่วน จริงๆไม่ใช่เสียงของสิ่งเหนือธรรมชาติอะไรเลยครับ แต่มันคือเสียงของสายเชือกลิฟต์ที่กำลังจะขาด ส่วนเสียงทุ้มต่ำที่ดังตอนเที่ยงคืน คือเสียงของลิฟต์ตัวเดิมที่สายเชือกลิฟต์ขาด และลิฟต์ร่วงกระแทกลงพื้น เรื่องที่ห้า รูปถ่ายติดวิญญาณภาคหนึ่ง ผมกับเพื่อนๆชอบที่จะดูรูปถ่ายติดวิญญาณตามอินเทอร์เน็ตมากๆ พวกเราเลยตัดสินใจว่าพวกเราเองก็อยากจะมีรูปถ่ายติดวิญญาณเหมือนคนอื่นๆในเน็ตบ้าง พวกเราเลยออกเดินทางไปที่สถานที่ที่เขาลือกันว่าเฮี้ยนและผีดุที่สุด พวกเรามีกันทั้งหมดสี่คน พวกเราเดินทางมาที่บ้านร้างเก่าแก่หลังหนึ่งในช่วงเวลาใกล้จะพลบค่ำ พวกเราพกกล้องดิจิตอลติดตัวกันมาคนละหนึ่งตัว โดยเป้าหมายของพวกเราคือถ่ายรูปสถานที่นี้ให้ได้ทุกซอกทุกมุมมากที่สุด หลังจากพวกเราถ่ายรูปจนพอใจแล้ว ผมก็รวบรวมกล้องของพวกเราทั้งหมดและแยกย้ายกันกลับบ้าน ผมดาวน์โหลดรูปภาพจากกล้องทุกตัวมาเก็บไว้ภายในคอมแล็ปท็อปของผม ผมไล่ดูรูปทีละรูปอย่างตั้งใจมากๆ แต่สุดท้ายผมก็ต้องผิดหวัง เพราะในบรรดารูปที่พวกเราถ่ายมาทั้งหมดถึงสี่ร้อยกว่ารูป กลับไม่มีรูปไหนเลยที่ถ่ายติดวิญญาณหรือผีได้ ด้วยความหงุดหงิด ผมเลยอยากจะทำอะไรแก้เซ็งสักหน่อย ผมเจอรูปถ่ายหมู่ของพวกเราสี่คนตอนที่สำรวจในบ้านร้าง ผมเลยเอารูปนี้เข้าโปรแกรมตัดต่อ และเอารูปผีที่ผมหาได้จากในเน็ตมาแปะไว้เป็นเงาลางๆอยู่ด้านหลังของพวกเรา ผมมั่นใจมากว่าผมตัดต่อได้เนียนมากๆทีเดียว เพราะรูปวิญญาณที่ผมใส่เข้ามา ผมใส่ไว้ค่อนข้างเล็ก หากจะมองเห็นต้องเพ่งมองดีๆ ซึ่งภาพแบบนี้มันจะทำให้ดูเป็นภาพถ่ายติดผีที่สมจริงมากๆ วันต่อมาผมก็ปริ้นรูปนี้และเอาไปให้เพื่อนคนหนึ่งของผมดู เพื่อนผมคนนั้นมองรูปแค่แป๊บเดียว มันถึงกับหน้าซีดไปเลย เดี๋ยวนะ ของจริงเหรอ เพื่อนผมถาม มือมันเริ่มสั่น เออจริงดิ ผมตอบ แต่ในใจผมนี่อยากจะหัวเราะออกมาให้สะใจ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพื่อนผมมันจะกลัวได้ขนาดนั้น เรื่องนี้น่ากลัวตรงไหน เริ่มคิดได้ครับ เฉลยครับ กลุ่มที่ไปสำรวจบ้านร้างมีกันสี่คน แต่ทำไมถึงมีรูปถ่ายหมู่ของพวกเขาสี่คน ตอนกำลังสำรวจบ้านร้างได้ ใครเป็นคนถ่าย เรื่องที่หก ภาพถ่ายติดวิญญาณภาคสอง ผมเป็นคนสนใจเกี่ยวกับเรื่องภาพถ่ายติดผีมากๆ ผมเลยตัดสินใจว่าจะลองถ่ายภาพที่อาคารร้างแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านผม มันมีเรื่องเล่ากันว่าที่ชั้นบนสุดของอาคารร้างนี้มีผีสิงอยู่ ผมใช้วิธีการตั้งกล้องที่หน้าอาคาร โดยที่ให้กล้องสามารถจับภาพได้ทั้งอาคาร พอผมตั้งมุมกล้องได้แล้ว ผมก็กดถ่ายภาพรัวติดต่อกันสามครั้ง และผมก็ลองเดินสำรวจรอบๆอาคาร แต่ก็ไม่เจออะไรผิดปกติ หลังจากนั้นผมเลยกลับบ้าน แต่พอคืนนั้นผมเอารูปสามรูปที่ผมถ่ายไว้มาตรวจดู ผมถึงกับขนลุก เพราะถึงแม้สองรูปแรกจะไม่มีอะไรผิดปกติ แต่รูปที่สามมันมีรูปใบหน้าน่ากลัวติดมาอยู่ที่หน้าต่างบนชั้นสามของอาคาร ผมมั่นใจมากว่าตอนก่อนที่ผมจะกดถ่ายรูปมันไม่มีอะไรแบบนี้อยู่ตรงหน้าต่างบานนั้น วันต่อมาตั้งแต่เช้าผมเลยรีบโทรเรียกเพื่อนๆให้มาหาผม และขอให้พวกเขาเข้ามาช่วยสำรวจอาคารร้างแห่งนี้อีกครั้ง พอพวกเรามาถึงสถานที่ผมกับเพื่อนๆก็ตรงขึ้นไปที่ชั้นสามของอาคาร ยอมรับเลยว่าผมกลัวมากๆ และในใจผมพร้อมจะวิ่งหนีตลอดเวลา ถ้าผมเจออะไรก็ตามที่อยู่บนนี้ แต่กลายเป็นว่าพอพวกเราขึ้นมาถึงชั้นสาม เพื่อนๆผมถึงกับหัวเราะกันจนท้องแข็ง เพราะเจ้าของใบหน้าผีที่ผมถ่ายติดมานั้น แท้จริงเป็นเพียงตุ๊กตาเด็กที่ถูกนำมาวางติดกับหน้าต่าง มันไม่ใช่ใบหน้าของผี หรือวิญญาณอย่างที่ผมเข้าใจ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็โล่งใจ ที่ผมไม่ได้มาเจออะไรน่ากลัวในที่นี้อีกแล้ว เรื่องนี้น่ากลัวตรงไหน เริ่มคิดได้ครับ เฉลยครับ อย่าลืมว่าตอนผู้ชายคนนี้ถ่ายภาพ เขาถ่ายภาพด้วยการกดรัวถ่ายติดต่อกันสามครั้งติด จะมีคนปกติที่ไหนที่มีความเร็วมากพอที่จะนำตุ๊กตามาวางแทรกในภาพได้ ระหว่างที่กำลังรัวกดถ่ายภาพ และทั้งหมดนี้ครับ ก็คือหกเรื่องเล่าจากซีรีส์เรื่องนี้น่ากลัวตรงไหน มีใครสามารถตอบได้ถูกทุกเรื่องบ้างไหมครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรือคิดต่างจากคำตอบที่ผมเฉลยไว้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวจนจบครับ ใครที่ชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ผมก็ขอฝากกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องราวใหม่ๆด้วยครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ